สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่ หก ไร่ หนึ่ง งาน จะตั้งอยู่ที่ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้กับบ้านโป่งแมลงวันนะคะ คุณผู้ชม ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมือง สองเก้าศูนย์ เพียง หกร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็จะติดกับคลองห้วยมะเกลือ เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จ สถานะพร้อมโอนนะคะ คุณผู้ชม ด้านหลังเนี่ยเขาจะปลูกกล้วยเอาไว้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแปลงที่ดินที่เราขายอยู่นะคะ มีสองแปลงด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวแหม่มมายืนอยู่ตรงกลางแปลงที่ดินให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆนิดนึงนะคะ นะคะ แล้วด้านซ้ายมือเขาก็จะมีเพื่อนบ้านปลูกบ้านสวนเอาไว้ อยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้ไฟฟ้าแล้วนะคะ ราคานี้เราขายถูกมากๆนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการปลูกบ้านสวนยามเกษียณ หรือว่าทำการเกษตรเพาะปลูกได้เลยนะคะ หรือจะเป็นแบบทำโกดังคลังสินค้านะคะ เพราะว่าแปลงนี้อยู่ใกล้ทั้งถนนวงแหวนรอบเมือง สองเก้าศูนย์ อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะคะ อยู่ใกล้ถนน สามศูนย์สี่ และอยู่ใกล้มิตรภาพนะคะ ถนนหมายเลขสองนะคะ คุณผู้ชม หากคุณผู้ชมนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ คุณผู้ชม ถนนด้านหน้านี้นะคะ ที่แหม่มกับพี่นัทจอดรถไว้เนี่ย จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ส่วนแปลงที่ดินก็จะอยู่ฝั่งนี้ ไม่ได้ลึกมากนะคะ คุณผู้ชม เป็นที่นา สามารถถมได้พัฒนาได้ในอนาคตค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ